สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะส่องเขาเมื่อเราห่างออกมานะคะครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พลังงานชาวธาตุไฟก็คือ ราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนูนะคะ หมอแจนได้ทำการอธิษฐานจิตแล้วก็เปิดไพ่ให้ชาวธาตุไฟไว้แล้วสิบใบ เรามาดูความรู้สึกของเขานะคะสองเขาเมื่อเราห่างออกมาหรือเมื่อไม่ได้เจอกัน ไม่ได้ทำงานร่วมกัน ไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะคะพลังงานสิบใบเนี่ย คนคนนี้นะคะ พยายามคิดว่าจะทำอย่างไรนะคะ ด้วยไพ่สามเหรียญแล้วก็สี่เหรียญนะคะ คุณกำลังสังเกตเห็นว่าพลังงานไพ่สี่เหรียญเนี่ยมือที่นะคะขูดนะเขาเรียกว่าตะกุยตะกายนะคะกระดานเพื่อจะหยิบเหรียญอันนั้นนะคะเขาบอกว่าเขากำลังจะพยายามทำอย่างไรให้คุณน่ะมารู้สึกดีกับเขาหรือเราสองคนน่ะได้กลับมาเจอกัน ยังเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันในความสัมพันธ์หรือกลับมามีความสุขด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง แสดงว่าชาวธาตุไฟคุณน่ะร่วมงานนะคะร่วมสังคมกิจกรรมใดๆก็ตามแต่กับคนคนนี้นะคะคนคนนี้ไม่ได้เจอคุณไม่ได้ติดต่อสื่อสารเขารู้สึกเหมือนว่าอยากจะไม่อยากให้เอ่อไม่อยากให้การรอคอยของเขาเนี่ยนะคะนะมันเนิ่นนานอ่ะมันเนิ่นนานมันช้าเหลือเกินนะคะกว่าจะได้กลับมาเจอกัน บางคนอาจจะมีในลักษณะเช่นเขาไม่รู้หรอกว่าคุณห่างหรือหายออกมาในลักษณะที่เหมือนว่าไม่ได้อยากจะไปตรงนั้นแล้วเขาคนนี้ไม่ได้รู้ว่าคุณจะไม่ไปร่วมงาน ไม่ไปเอ่อไม่ไปอยู่ตรงนั้นนะคะไม่ไปคอยช่วยเหลือไม่ไปเจอหน้าหรือใดๆก็ตามแต่คนที่ฟังคลิปนี้นะคะชาวธาตุไฟ มันเป็นลักษณะของเขาอ่ะยังอยากได้คุณนะเข้าเข้ามาอยู่ในชีวิตเขาหมายถึงว่ายังมาวนเวียนนะคะยังมาวนเวียนหมายถึงว่าคุณสามารถไปทำอะไรของคุณก็ได้นะคะในใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของคุณและถ้ามีเวลาว่างเขาคาดหวังว่าเขายังอยากจะเจอคุณอีกนะคะไม่ได้เอ่อไม่ได้ <coughs> ไม่ได้คิดพิจารณาว่าความสัมพันธ์นี้มันคงจะจบไปเราคงจะไม่ได้เจอกันแล้วล่ะชาตินี้เขาไม่ได้คิดสิ่งนั้นนะคะตอนนี้คนของคุณนะนะบางคนนะคะคนนี้ไม่มีคนที่นะคอยช่วยงานช่วยงานหรือช่วยเหลือหรือ support นะคะเขารู้สึกเหมือนไม่สนุกอ่ะไม่มีความสุขอ่ะนะคะไม่ enjoy เลยบางคนก็รู้สึกอึดอัดสถานการณ์อ่ะไม่เป็นใจนะคะบางคนก็คือตัวเขาไม่มีเวลา นะคะอยากจะโทรหาคุณ อยากจะส่งข้อความหาคุณ หรือรอรับโทรศัพท์จากคุณ อยากให้คุณติดต่อสื่อสารมา หรืออยากเจอคุณ กำลังรอคอยนะคะ รอคอยด้วยการซ่อนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเขาเองอย่างมิดชิดเลยนะคะไม่ให้คุณรู้ ไม่พอใจในสถานการณ์ว่าตอนนี้ชาวธาตุไฟทำตัวลึกลับทำตัวเหินห่างออกไปนะคะมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นมีอะไรในใจที่ไม่บอกเขาหรือเปล่ามีอะไรที่ไม่พอใจเขาหรือเปล่า คนนี้นะเป็นลักษณะของคนร่วมงาน อยู่ในสังคมเดียวกันหรือ นะเคยเจอกันแล้วนะคะเคยพูดคุยเคยมีความสุขเคยเจรจาติดต่อสื่อสารกันในลักษณะที่ดีหมอเห็นถึง ความเป็นมิตรภาพมากกว่ามันยังไม่ได้เชิงแฟนนะคะชาวธาตุไฟ แต่คุณก็อาจจะชอบคนคนนี้เขาก็อาจจะชอบคุณหรือคิดว่ามีคุณในชีวิตเขาเนี่ยมันรู้สึก รู้สึกดีอะรู้สึกมีความสุขรู้สึกโอเคกว่านะคะ พลังงาน The Magician แล้วก็พลังงาน The World นะคะเหมือนว่าคนคนนี้นะถ้าเขามีเบอร์โทรคุณ นะคะชาวธาตุไฟนะ ให้พิจารณาดีๆว่าเออเขามีไลน์คุณไหมเขามีเบอร์โทรคุณไหมเขาอ่ะก็อยากจะติดต่อสื่อสารเพื่อ กระตุ้นเตือนความทรงจำของคุณว่า เช่น สมมติ คุณมี Facebook เขาก็อาจจะมากดไลค์สติกเกอร์คุณมากดไลค์รูปคุณหรือส่งสัญญาณอะไรบางอย่างทางโซเชียลออนไลน์ให้รู้ว่า ฉันทักนะ ยังมีฉันอยู่ตรงนี้ในโลกใบนี้ลืมฉันหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะหมอเห็นพลังงานถึงคนของคุณรู้สึกสิ่งนี้นะคะ คนของคุณหมายถึงว่าคนคนนี้มีอิทธิพลในใจคุณนะคะชาวธาตุไฟ เข้าใจตรงกันนะจ๊ะเออไม่ใช่ว่า คนคนนี้เป็นสามีหรือภรรยาของคนอื่นที่มีอิทธิพลต่อใจคุณหมอไม่ได้แปลไพ่ให้คน <laughs> นะให้คน ให้ใครบางคนที่เป็นคนไปรักคนของคนอื่นแล้วมาทึกทักเอาในคำพูดคำแปลไพ่ของหมอนะ ไม่ใช่นะคะโอเคเข้าใจตรงกันนะจ๊ะนะอาจจะไม่พอใจนะสิ่งที่หมอกำลังพูดอยู่เหมือน เหมือนมีสายสัญญาณว่า เฮ้ยเราไปรักสามีเขาเรารู้ทั้งรู้อย่างเงี้ย อันนี้หมอไม่ได้ว่าทุกคนนะอาจจะมีสักคนหนึ่งนะคะที่แบบ เฮ้ยผัวเขาคิดถึงฉันฉันดีใจฉันจะไม่ยังไม่เลิกรักผัวเขาเอ้ยไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> ไม่เอาไม่เอานะจ๊ะนะคะอันนี้เตือนไว้นะ ทำไมเซนส์หมอกำลังได้รับสัญญาณแบบนั้นไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ คนคนนี้นะคะเขาบอกว่าอยากจะส่งสัญญาณหาคุณ บางคนนะคะอาจจะเป็นแบบ คุณเชื่อเรื่องพลังงานไหมเขาคิดถึงคุณมากอะว่ามันนานมากแล้วนะที่ไม่ได้เจอเกาะรั้วรอคุณเห็นห้าเหรียญนี้ไหมเป็นพลังงานผู้หญิงคนหนึ่งเกาะรั้วรอ นึกถึงวันที่เคยได้ใกล้ชิดกับคุณได้ช่วยเหลือเกื้อกูลเนี่ยเห็นไหมคะเล่นกันอย่างเงี้ยเล่นกันในถึงลักษณะเหมือนร่วมงานหรือเห็นหน้ากันยังมองไปก็เห็นมองไปก็เห็นชาวธาตุไฟยังอยู่ตรงนี้เอออะไรเงี้ย เอ๊ะมันไปไหนมันไปไหนเนาะนานแล้ว เหงารู้สึกเหมือน จะได้โอกาสเจอกันอีกไหมเนี่ยนะคะ Ace of Pentacles เนี่ยก็คือมีโอกาสไหมจะได้เจอกันเนี่ย ความสุขของนะผู้ชายคนนั้นหรือผู้หญิงคนนั้นกำลังพูดสิ่งนี้ว่า ความสุขของฉันน่ะ มันรู้สึกหายไป ช่วงนี้มันเหมือนเขามีปัญหาติดขัดอึดอัดนะ บางคนอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่อยากจะปรึกษาคุณ เพราะไพ่ The High Priestess เนี่ยนะคะมัน มันบ่งบอกถึงความรู้สึกภายในใจที่คนคนนี้อยากจะบอกอะไรคุณบางอย่าง แต่ สถานการณ์นะยังไม่เป็นใจ แสดงว่าตอนนี้คุณและเขายังไม่ได้เจอหน้า ยังไม่ได้เจอตัว ยังไม่ได้โทรหากัน เขารู้สึกว่า เอ๊ะ ตัวเขาเนี่ยไม่มีคุณค่าแล้วใช่ไหมอ่ะที่เหมือนเมื่อก่อนนะ คุณก็รู้สึกแฮปปี้นะ ที่มีเขาอยู่ในวงสังคม ในวงโคจรชีวิตของคุณ ชีวิตของเขา เรายังอยู่ในวงโคจรน่ะ ถึงแม้เราจะอยู่คนละที่ เราก็ยังหาเวลาที่จะมาเจอกันแบบ เข้าใจแบบผู้ใหญ่อะนะว่าโอเค เธอไปทำงานเดี๋ยวเธอก็จะมาตรงนี้นี่ ในเวลาที่จะต้องมาเจอกันน่ะ เอ๊ะ ตอนนี้มันชักยังไงอะมันเหมือน มันเหมือนว่า เธอกำลังจะหายไปหรือเธอกำลังเป็นสิ่งที่ฉันน่ะไม่สามารถจับต้องได้อะ จับต้องหมายถึงว่า เธอจะไม่มาตรงนี้แล้วอะไรแบบนี้นะฉันจะไม่เห็นเธออยู่ตรงนี้ จะไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงหัวเราะของเธอ อาจจะไม่ได้ยินเสียงพูดคุยของเธอหรือ พูดคุยปรึกษาปัญหาต่างๆ ที่เขารู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจและใครอ่ะไม่เข้าใจถึงความรู้สึกจิตวิญญาณของเขาได้ เหมือนคนอื่นอ่ะไม่สามารถทัชถึงความรู้สึกที่เขาอ่ะ นะ คุณคุณอาจจะมีคำพูดบางคำพูดที่ปลอบโยนนะคะปลอบโยนจิตใจ เห็นอกเห็นใจเข้าใจ โดยที่ไม่เอาเรื่องของเขาไปบอกคนอื่น ปรึกษาหารืออะไรแบบนี้เป็นแบบเพื่อนเป็นแบบมิตรภาพ เป็นแบบร่วมงานช่วยเหลือสนับสนุน และทำให้อุปสรรคปัญหาเนี่ย เมื่อมีคุณอยู่ข้างเคียงอ่ะใกล้ๆอ่ะนะคะเมื่อเมื่อมีคนอยู่ในกลุ่มอ่ะนะในทีมอ่ะเออดูมันง่ายนะ ดูคุณจะจัดการอ่ะ คุณเป็นคนจัดการ อาจจะเป็น เอ่อมันสมองของคุณนะ ความชาญฉลาดของคุณนะ intelligent น่ะค่ะนะ magician เนี่ยก็คือคุณสามารถจัดการคุณอาจจะแนะนำเขาว่าเออเดี๋ยวฉันจัดการสิ่งนี้ให้เดี๋ยวฉันทำสิ่งนี้ให้ แล้วก็ ถ้าอันนี้ไม่รู้หรืออะไรก็บอกก็แนะนำเป็นผู้รู้อ่ะ High Priestess เนี่ยมันเป็นไพ่ผู้รู้หมอดูก็ได้นะคะ หรือเป็นที่ปรึกษาที่ฉลาดอ่ะ เขาคิดว่าคุณฉลาดกว่าเขาเก่งกว่าเขาอะเอาง่ายๆ สมมติคุณรู้จักผู้ชายคนหนึ่ง ตอนนี้ผู้ชายคนนี้กำลังนึกถึงคุณอยู่ คุณมีคำพูดที่ดีๆ ให้เขานะคะนึกออกใช่หรือเปล่านะบางทีตอนนี้เขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาอึดอัดใจ นะคะแบบโอ้ยวุ่นวายใจเหลือเกินอึดอัดอ่ะคุยกับใครก็ไม่ได้คำแนะนำที่ดีเหมือนเธอนะคะ บางบางคนเอ่อบางครั้งชาวธาตุไฟที่มาชมคลิปนี้ก็อาจจะเป็นบางคนก็อาจจะเป็นหมอดูก็ได้นะคะ เป็นที่ปรึกษาแต่คือเราไม่ได้ไปดูดวงให้คนนั้นไงเราไปร่วมงานและเขาก็รู้ว่าเราเป็นหมอดูแล้วเราก็มีคำแนะนำอะไรบางอย่างในโชคชะตาชีวิตหรืออะไรเงี้ยเขาอยากคุย นะคะคล้ายๆว่าเออคุยแล้วสบายใจอะไรประมาณนี้นะคะนึกถึงคิดถึงอยากจะมาเจอนะสามถ้วยเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนว่าไม่มีความสุขอ่ะ มันเหมือนแบบเอ๊ะมันขาดมันไม่สดชื่นอ่ะไม่สดชื่นนะคะเป็นความรู้สึกเหมือน ไม่ได้รับ เออจะพูดว่าอารมณ์ไม่ดีก็น่าจะใช่นะสี่ถ้วยมันบ่งบอกของอารมณ์ไม่ดี สมมุติว่าตอนนี้ มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ใครก็ทำอะไรไม่ค่อยถูกใจไม่ถูกใจอ่ะคนไม่เข้าตาทำอะไรเขาก็ไม่ชอบไหมอ่ะ <laughs> นะแสดงว่าชาวธาตุไฟคุณต้องมีพลังงานอะไรบางอย่างที่เขาชอบ นะอาจจะเป็นความฉลาดนี่แหละเพราะว่า Magician หมอเห็น The World เอ้ยทำได้ทุกอย่างนะคะทั้งบุญทั้งบู๊นะคะน่าจะใช่ ฉลาดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะทำให้เขารู้สึกเหมือนว่า มันมีไฟมันมี passion อ่ะนะคุณเป็นคนที่กระตือรือร้นสดชื่นสดใสอ่ะ บางทีเขามีอารมณ์เบื่อหน่ายนะคะตอนนี้หมอเห็นนะเพราะว่าห้าเหรียญเนี่ยมันเป็นความรู้สึกของการนอย น้อยเนื้อต่ำใจหรือคนคนนี้นะ งานหรือเงินของเขาเนี่ยเงินอาจจะเข้าน้อยเพราะมันขึ้นสี่เหรียญในชีวิตเขาก็คือ เมื่อก่อนเคยได้เยอะแต่ตอนนี้ได้น้อยเอ๊ะทำไมนะคะ มันก็เลยทำให้ยิ่ง ยิ่งนึกถึงคุณนะอยากพูดคุย คุณมีไอเดียอะไรความคิดอย่างในในด้านไหนอะไรเงี้ยเหมือนอยากได้คำปรึกษาหารืออะไรประมาณนี้นะคะนึกถึง แต่ถ้าบางคนนะ เขาอาจจะไม่ได้คิดมากอะนะถ้าเขาเคยโทรหาคุณหรือส่งไลน์อะไรแบบนี้ก็จะส่งหรือโทรหาหมอเห็นสิ่งนั้นนะ มีการติดต่อสื่อสารมาทางโซเชียลออนไลน์ ที่ที่อยากจะเจออะอยากจะเจอคุยขอโอกาสได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็นเหมือนว่า โอกาสทองอะ <laughs> ที่จะได้ทำความรู้จักเธอให้มากกว่านี้มีไหมแต่หมอไม่รู้นะว่าไอ้ High Priestess เนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าความรู้สึกของเขาที่ ชอบคุณมากเกินเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ มีอะไรก็บอกอะเอออะไรเงี้ยนะคะ อาจจะบอกความรู้สึกภายในใจอะไรบางอย่างหรือเปล่าขอแค่ให้มีโอกาสเจอ เจอตัวเป็นๆนะจ๊ะ Eight of Pentacles เนี่ยโอกาสนั้นน่ะจะมาถึงไหมอะนะคะ รู้สึกแบบเนี้ยตอนนี้คนเนี้ยกำลังแบบเบื่อเซ็งไม่พอใจ สิ่งแวดล้อมรอบตัวรอบข้างอาจจะเป็นลูกน้องทีมงานของเขาใครทำอะไรก็ไม่ได้อย่างใจเพราะอะไรคะเขาไม่ได้มีคุณในชีวิตไงพลังงานเขาอาจจะหดหาย คุณเข้าใจด้านเรื่องพลังงานใช่หรือเปล่า บางคนน่ะ อยู่ใกล้เราทำไมเขาถึงอยากมาอยู่ใกล้เราเพราะเรามีพลังงาน energy ที่สดใส active ฉลาด นะคะและคนนี้ก็ก็ยอมรับในตัวเราเนี่ยมองเห็นพลังงานสิ่งนี้นะคะเขาบอกว่าตอนนี้คนคนนี้มีความย้อนแย้งในใจว่าเออตกลงที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย เอ๊ะเราชอบ เราชอบเขาใช่ป่าวะหรือว่าไงวะหรืออะไร บางครั้งอีโก้เขาอ่ะมันก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อกดเขาไว้นะกดเขาไว้ กดแบบเหยียบอะนะคะนึกออกไหมจ๊ะนะคะไม่ใช่กดโทรศัพท์นะกดแบบเหยียบไว้อะเหยียบ การกระทำของเขาไว้นะไม่ให้เขาทำอะไรบางอย่างเหมือนว่าเขาอะขัดแย้งกับตัวเองเช่น เออโทรหาเขาดีป่าวะบอกว่าคิดถึงให้มาหาหน่อยหรือทำอันนั้นอันนี้อะไรก็แล้วแต่ที่จะพูดความในใจอะ แต่ก็ไม่ทำไงปฏิเสธไงคะเห็นไหมมันย้อนแย้งไง สมมติจะยอมรับตัวเองว่าเออชอบคุณใช่ไหมอยากได้คุณเป็นแฟนหรือเปล่าเวลาไม่มีคุณแล้วมันมันเหงาอ่ะมันโหวงเหวงมันเหมือนอกหักเลยอ่ะอารมณ์อารมณ์เหมือนคนอกหัก นะชาวธาตุไฟนะคะตอนนี้รู้สึกเหมือน <laughs> คนคนนี้อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์และอยากได้คุณเป็นอยากอยากให้คุณกลับไปอยู่ในวงโคจรอ่ะไม่อยากให้หายไป หายไปอ่ะนานเกินแล้วนานมากเกินแล้วแบบ รอนานแล้วอ่ะนี่ตกลงจะไม่เจอแล้วใช่ไหมมันเหมือนมันมีสิ่งที่เขาคิดกันมาว่าเอ้ยตกลงนี่จะไม่ได้เจอไม่มีโอกาสที่จะได้เจอกันแล้วหรอมันเป็นเสียงที่คร่ำครวญอยู่ในใจของตัวเขาเองและทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยเหมือนอีโก้เขาอะ ความภาคภูมิใจของเขาอะมันหลุด มันโดนหยดมันโดนกดมันโดนกดลงหรือมันโดนเหยียบด้วยความคิดของเขาเองนึกออกใช่ไหมคะเพราะว่าเฮ้ยเราไม่สนใจเขาแล้วนี่ เอ้ยเขาไม่เอาเราแล้วใช่ป่าวะหรือเขาไม่อยากเจอเราแล้วหรือยังไงเมื่อก่อนเขาก็ดีดีกับเรานะ เออโทรคุยโทรหากันไปมาหาสู่กันนานๆมาหากันหรืออะไรก็ยังมาแหละตอนนี้ไปไหนเนี่ย นะคะ <laughs> เป็นความรู้สึกของ นะเหมือนผู้ชายคนหนึ่งที่เคยภาคภูมิใจในตัวเองมีความภูมิใจอะว่าโอ้ยชาวธาตุไฟชอบเขาเว้ย อะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาแต่ตอนนี้เป็นไงหายไปเลยเงียบไปเลย ไม่พอใจอย่างมากนะสี่ถ้วยนะ รู้อยู่แล้วสี่ถ้วยอ่ะเบื่อหน่ายเซ็งชีวิตเซ็งเป็ดเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ย เผลอๆไม่รู้ด่าใครบ้างอ่ะที่เป็นลูกน้องอ่ะ <laughs> นะคะ เกรี้ยวกราดกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวหมอจะเปิดไพ่ใต้สำรับนะ เอ่อ สี่สัปดาห์สี่เดือนถึงหกเดือนนะคะ ก็บอกว่าความเปลี่ยนแปลงเนี้ย ความเปลี่ยนเขาอะรู้สึกเหมือนว่าความภาคภูมิใจความพลาวของเขาอะ หดหายไปจากวันตั้งแต่ที่คุณหายหรือจากเขาไปตอนแรกบางทีอาจจะเดือนหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งนะคะก็ เฮ้ยเดือนหนึ่งก็แล้วไม่มาว่ะสองเดือนก็แล้วว่ะสามเดือนก็แล้วสี่เดือนก็แล้วห้าเดือนก็แล้วหกเดือนแล้วเฮ้ยนานเกินพิกัดแล้วว่ะ ความภาคภูมิใจที่เขาเหมือนประหนึ่งเหมือนว่า เป็นเป็นคนที่คุณโฟกัสน่ะ เป็นคนสำคัญนะเขาก็รู้ตัวนะว่าเขาอะดูเหมือนเป็นฮีโร่ในใจคุณโอ้ยนะใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ มันมันหายไปพลังงานนั้นอ่ะเขากำลังรู้สึกเหมือนตัวเองไร้คุณค่านะคะห้าเหรียญเนี่ยน้อยน้อยใจด้อยค่าตัวเองว่าเขา ไม่ชอบกูแล้วเหรอวะหรือยังไงวะอะไรประมาณนี้นะคะความเปลี่ยนแปลงอ่ะเกิดขึ้น ในใจเขาเขาพยายามสมดุลพลังงานตัวเองนะว่า เออ ยอมรับเถอะมันก็มีความเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อก่อนเขาอาจจะชอบเราตอนนี้เขาอาจจะไม่ชอบเราแล้วก็ได้เขาอาจจะไปชอบคนอื่นแล้วละมั้งอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาอาจจะไปทำอย่างอื่นหรืออะไร เอ๊ะ หรือว่าเขามีแฟนใหม่ไปแล้ววะ หรือว่าเขาไปคบใคร นะนะนะ คนนี้กำลังคิดมาก แบบฟุ้งซ่านเหมือนอารมณ์ประมาณว่า เออสองจิตสองใจพายเรือในอ่างนะมืดแปดด้านทำไงดีวะ ถ้าเกิดไม่ได้มีโอกาสเจอเขาแล้วทำไงวะเรา นะฮะ Queen of Cup นะ อ่อนแรงเลยจ้ะนะคะ เหมือนประหนึ่งว่า เอออกหักอ่ะ คนอกหักนะ ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะ ผู้ชายคนนี้รู้สึกอกหัก มองอะไรเห็นแต่เป็นปัญหาไปหมดอ่ะ ย้อนแย้งในความรู้สึกตัวเองนะคะ อ่อนแรงเหมือนอกหักอ่ะ เข้าใจใช่ไหมเหมือนโหวงอ่ะโหวงเหวงโหวงเหวงเข้าใจคำว่าโหวงเหวงใช่ไหมรู้สึกรู้สึกเข้าใจคำว่าโหวงเหวงใช่ไหมเพื่อนๆอย่าบอกนะว่าไม่เข้าใจเดี๋ยวหมอจะตีนะจ๊ะ <laughs> นะคะ Devil มานะ ใต้สำรับสิ่งที่ซ่อนไว้นะ Devil นะ เหมือนคิดแต่ในทางที่ เอ่อ ในทางที่ทำให้เขาอะยิ่งยิ่งคิดถึงคุณมาก สร้างสร้าง story แบบนั้นแบบนี้ในหัวว่าเออใส่ไม่มีแฟนใหม่แล้วเขาก็เก่งนะ เขาก็ดูสวยดูน่ารักนะ ไปคบคนอื่นหรือเปล่าวะ มีอารมณ์แบบหึงหวงนะ สร้างปัญหาหรือเพื่อขัดแย้งกับอารมณ์ตัวเองนะหนึ่งไม้ มีความหึงหวง มีความอยากเจอนะคะหนึ่งไม้แล้วก็อัศวินไม้ ดูดิ เออ คิดถึงว่าตัวเองอะหมดเสน่ห์นะคะเขาไม่ชอบเราแล้วอะเราไม่มีเสน่ห์เลยอะเห็นไหมความภาคภูมิใจหายไป ชาวธาตุไฟคุณนะคะ น่าจะไปคบกับชาวราศีมังกร ชาวธาตุดินก็ได้หรือชาวธาตุไฟด้วยกันได้ มีพลังงานชาวธาตุน้ำได้ด้วยนะ อันนี้หมอเห็นถึงว่า เออเหมือนเหมือนคุณน่ะทำให้ทำให้ชีวิตเขาอะสดใสไม่เหงา ไม่เบื่อหน่ายอะไม่เซ็งอะมันสนุกอะมันมีความสุขอะถ้า The World เนี่ยมันเหมือนไม่มีความสุขนะ Magician เนี่ยก็คือคนที่ฉลาดอยู่ใกล้ๆเราอะในโลกเนี้ย ไม่ว่าจะเจอ เอาง่ายๆ เมื่อมีคุณเป็นทีมเป็น buddy เป็น partner นะคะเขาเรียกว่าป่าหิมพานต์เราก็จะผ่านเราก็จะเข้าไปได้ เออนึกออกใช่ไหมนะคะมีความไว้วางใจอะถ้าถ้าเป็นเพื่อนหรือเป็นในลักษณะที่มีความพิเศษมากกว่าเขาเรียกว่าเป็นคู่หูนะคู่หูแบบ ถ้าขยับความสัมพันธ์อีกนิดเนี่ยสองคนอ่ะก็สามารถจับมือฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ แต่มันอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น อาจจะมีความรู้สึกดีต่อกัน มีคู่หูที่คนอื่นไม่ได้ว่ะต้องคนเนี้ยเข้าใจนะคะเออนะธาตุไฟ คนคนนี้กำลัง นะส่องเขาเมื่อเราห่างออกมา ความรู้สึกของเขานะที่ส่งมาถึงคุณนะจ๊ะ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์และธนู เดี๋ยวหมอจะไปอ่านพลังงานชาวธาตุดินให้คุณนะ ถ้าคุณคบกับชาวธาตุดินที่เป็นมังกรก็เดี๋ยวไปส่องเขานะคะ โอเคนะ